บอสจะเติมไหมครับ20,000
กูเติม20,000ไปแล้วน้อง
บอสเติม30,000ไปแล้วเหรอ
เอ้ยบอส
กูเติมแค่20,000
เอายอดหมื่นไหมอ่ะได้อะไรบ้างอ่ะถ้าบอสถ้ายอด30,000บอสให้อะไรบ้างอ่ะ
บอสให้อะไรบ้างครับผมเติมได้นะ
เฮ้ยกู
เดี๋ยวผมเติมอีก20,000เอา50,000ได้ไหม
อ่ะบอสให้อะไรบ้างอ่ะ
เฮ้ยถ้า50,000เติมอีก10,000ก็จะได้ลดยอดใช่ไหมขอได้ไหม
พี่บูเหลือเท่าไหร่เลยพี่
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยเอาสักคนนี้อะไรเนี่ย กูขอ 10M พอเอารถยอดไป
เอาอะไรไปนะบอส
ก็คือเอารถ i8 ไปรถ i8 มันขายได้ 40M กูขอแค่ 10M
อ๋อก็คือเอา i8 ไปขายแล้วก็แบ่งให้บอส 10
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
นี่ผมมองว่าคุ้มนะครับพี่บ๊อบ พี่จะเติมไหมครับ
เออ
มันขายได้เท่าไหร่วะ i8 ตอนเนี้ย
เทคเจอเทคเริ่มเลย
โอเคครับโอเคเดี๋ยวผมเติมเองครับแป๊บนึง จะบอกว่าเหนียว
เจอเทคเดี๋ยว
แล้วเพื่อนหมดแล้ว
เฮ้ยพรุ่งนี้มีลี่นี่หว่าเฮียใช้นาโนใหม่ดีกว่า
เลขอะไรนะ
รับผัวใหม่ไหมครับน้อง เฮ้ยไอ้นั้นไอ้นาโนเก่าถ้าใช้ต้องเก็บนาโนใหม่ที่แตกไปก่อนใช่ป่ะถึงจะใช้ได้อะ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับต้องเก็บเข้าตู้ครับ
วายใช่ไหมไว้
บอสครับแล้วผมเติมแล้วบอกว่า หรือว่าให้บอสเป็นคนส่งไอ้นี่ครับ
ID 28เนาะ
บอสครับ ฮัลโหลครับบอสชาครับ
จัดการเราเองสิอะไรส่งอะไร
สลิปอะครับบอสต้องเป็นคนส่งอะ
มึงก็จัดการเราสิ
ต้องชื่อคนโอนคนเดียว
ฮะอะไร
ต้องชื่อตรงกันใช่ไหม
ชื่อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
บอส
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
แต่ต้องคนส่ง
บอส
ใครเรียกกูวะ
นี่ยาข้างเนี่ย
เจอดีวะเจอดีวะ
คิดถึงฉันไหม
มึงใครเนี่ย
โอ้ลืมอีกแล้ว แผนเอง
เออกูแกล้งมึงกูจำได้ไอ้เหี้ย
เสียงไม่เคยเปลี่ยนอ่ะ
จำได้อยู่
เสียงมึงก็เปลี่ยนลงมา
เสียงพี่ไม่เคยเปลี่ยนไงไหม
บอสขอตังค์หน่อย
50,000ใช่ไหม
เท่าไหร่
ขอตังค์หน่อย
เอาเท่าไหร่ล่ะ
เพิ่งกลับมาเล่นแล้วแต่บอสจะให้เลยเลข498
ขอบคุณครับ
498 498กับแก๊งวันไหน
498ว่างเหรอสลัดอ่ะ
มีอยู่แล้วละมั้งไปคุยเอาดิ
ช่วย
สล็อตอะน่าจะมีอยู่แล้วแหละนะ
ช่วยไอ้ม่าไอ้ฟ้าทำอยู่เอโก้ไง
498
อ๋อพี่แผน
ทำที่ไหนนะ
นี่เอโกเอโกอ่ะ
เทลอ่ะ
ไม่เทลไปบาทเดียวหวย
มังไงเทลอ่ะ
จากร้านหนึ่งอ่ะเอาไปแค่นั้นอ่ะ
โอ้ชื่นใจมากเลยใช้ชีวิตได้เยอะขึ้นเลย
จากร้านเดียวอ่ะแทนที่ไปอยู่แก๊งกูเวนหน้าหินจริงเลย เอาไปแค่นั้นอ่ะ
38,000
ไอสัตว์กูจะโอนให้แม่งล้านหนึ่งแม่งบอก ทำแก๊งอยู่เมืองไอเทียวบาทเดียวพอนะอยู่เวน
บอสมันมีแบบกล่องซ่อมด้วยนะบอส
มันต้องใช้ไอ้นี่ดิ
ใช่แต่มันแพงอ่ะ ผมว่ามันก็
ซ่อมโต๊ะดีกว่า
ถ้าไม่มี story ไม่ควรนะบอส
ซ่อมโต๊ะเอาเนาะ
ใช่ถ้าไม่มี story
มีลี่กูก็ซ่อมโต๊ะให้แก๊งแห่มาให้หมดอ่ะกูก็มานั่งซ่อมคนเดียวอ่ะ อ๋อไม่ซ่อมไม่ได้วะโอ้มันแดง
แค่ซ่อมธรรมดาผมว่ามันก็โกงเลยนะแค่แบบ กว่าผมจะแตกอ่ะผม
มึงลองนึกดิน้องแบบแอบมาซ่อมคนเดียวแล้วฝั่งตรงข้ามดักแทงอ่ะแล้วปล้นของอ่ะโอ้โหหวัดเจี๊ยบไปนะ
เขาบอกมันปล้นไม่ได้นะ
ปล้นหน้าตู้นะ บ้ามีลี่มันปล้นได้หมดไม่ใช่หรอ
มีลี่มันปล้นได้หมดแต่ว่าของที่ไอ้ที่มันคาบไอ้ตู้เนี่ยมันปล้นไม่ได้
บ้าปล้นได้ มันคือของทั่วไปอ่ะ กล่องซ่อมมันปล้นไม่ได้
มันปล้นได้
มันก็ต้องปิดเองดิให้นายกปิดอ่ะมันอะไรดึงได้ก็ดึงว่ะ
ของทั่วไปมันปล้นได้บอสแต่ว่ากล่องซ่อมอ่ะมันปล้นไม่ได้
กูเจอบั๊กแล้ว
คืออะไรอ่ะบอส
คือก่อนจะหยิบนาโน ตัวนี้มาใส่ใช่ปะก็ใส่นาโนตัวเก่าไปก่อนหนึ่งตัวในตัว
โอมาเติมป่ะ
งงป่ะ
10,000อยากได้รถยอด
เอามา
นี่มาเล่นเขียวมาเล่นเขียว
มึงงงไหมน้อง
ไม่งงนะผมก็เห็นมีคนทำกันอยู่นะบอส
โอเคแสดงว่า
ก็คนในแก๊งเราเนี่ยเป็นคนทำพี่เซเว่นอ่ะเขามีนาโนใหม่แล้ว
ไอเฮียกูนะกูคิดคนแรกไอเวน
เขาบอกว่าไอเขาบอกผมว่านาโนเก่าอ่ะอย่าเพิ่งขายนะเพราะว่ามันสามารถแบบ ใส่ร่วมกันได้
ก็คือใส่นาโนเก่าก่อนแล้วก็นาโนใหม่ยัดใส่ตัว
ใส่นาโนเก่าก่อนประมาณนั้นนะบอส
สวย
ยักส่งสลิปไปแล้วเหรอ
ส่งสลิปเฮียอะไรกูเสกไอควายโง่ปะเนี่ย
มาในเขียวดิมาคุย บอสเติมแค่30,000ใช่ไหมครับอีก20,000ผมเติมได้ไหมบอส
กูเติม20,000ฟัง
ถ้าพี่บ๊อบเติมอีก10,000
แก๊งเราหรือเปล่า
ก็คุยกันเอาเองสิโง่
เติมอีก20,000ได้เอานี่เอาหมูไงบอสเติม20,000เอาหมู
ไอ้ยกูขอใส่ฟ้าแบบได้ไหมคืออะไรวะ
พี่บาส
กูขอไอ้แบ็ค
กูได้แจ้งอยู่แล้วเมื่อกี้แม่
ผมขอลดยอด
กูขอใส่ฟ้าได้ไหมแบบ
ไม่
เอารถยอดพี่ขอหมูได้ปะว่าไง
ถ้าเราตรงครบ60,000อ่ะ
ไอ้แบ็คบอกกูเติมทำเฮียอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
ขอได้เป็ดคันได้ป่ะ
ไอ้แบ็คบอกไม่เหลือเฮียอะไรให้กูเลย
เอาหมูเอาเบอร์อะไร
อยากได้รถยอด
ไอ้แบ็คอ่ะพี่ขอหมูมึงเอาเบอร์ไปได้ป่ะ เอาเบอร์
เฮ้ยไอ้สายฟ้าทำไมถึงจะได้อะแบบแบบอ่ะ
เอารถไปเลยเนี่ยรถ
เซเลบริตี้บอสเติมครบ50,000
อะไรนะต้องเป็นอะไรนะ
มันเป็น
เซเลบริตี้
เซเลบริตี้อย่าแกล้งน้องเอ้ยไม่แล้วมันเป็นแฟชั่นเลยหรือว่าอะไรอยากรู้อ่ะ
แฟชั่นไอ้ที่บอสเลือกวงแหวนแล้วมันไงแต่มันเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ไงเซตแวบๆไปรอบเนี้ยบอส
ไม่แล้วมันต้องเลือกหมูกับไฟฟ้าหรือเปล่าหรือได้ทั้งคู่
ไม่มันเดียวกันบอส
อ่ะกู5,000กูขอ
อ๋อคือใส่หมูตาเดียวก็ตัวเป็นสายฟ้าเลยถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ขอไอแปด
คือต้องเติม50,000ถึงจะ
ไอ้แบ็คพี่ขอหมูพี่ขอหมูได้ป่ะมึงเอารถยอดกับเบอร์ไปได้ป่ะ
ในคนนี้อ่ะ
ผมเติม5,000นะผมเอาสองอย่างได้เลยเหรอเอาสิเอาสิเอาสิ
ผมเติม10,000นะขอรถยอด
ไอ้แบ็คว่าไง
โอ้เหรอครับซื้อขอซื้อหมูตาเดียวได้ไหม
นางเหรอเนี่ย
ไม่ได้
ขาย
ผมได้รถ
ขาย
ใช่ไหม
เพื่อนสนิทกันใช่ไหมล่ะ
ใช่ไม่ขายครับ
สมมติอ่ะสมมติถ้าจะขายเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าจะขายเหรอ
ใช่สมมติเราอยากรู้ผมอยากรู้ราคาไง
สมมุติใช่ไหมถ้าขายก็28ครับ
พร้อมโอนไอดีเลยครับ
พี่อยู่เน็ตปิงแป๊บนึงนะ
พร้อมโอนครับไอดีเลยครับ
ไม่เอาไม่ขาย
บอสเดี๋ยวพี่แบ็คเติมอ่ะเราเติมครบเราก็ได้
ถ้าเบื่อบอกผมนะผมจะซื้อ
ได้ครับ
โอเคครับ
วิอุ้มไว้หน่อยพี่จ๊าบสวัสดีครับพี่
ว่าไงคนเมืองกาญว่าไงคนบ้านเดียวกัน
นั้นคนบ้านเดียวกันเนี่ย
น้องคนที่ไหนนี่น้องมีเมียแล้วเหรอโง่
อะไรไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
มามิ
อ๋อมามีโอเค
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
คนที่ไหนเองคนที่ไหนนี่
คนลาดครับ
เนื้อเหรอคนลาดเนื้อแบบนี้เหรอ
เหนือบเหนือบ
โอ้โห
ได้ไม่ดีนะ
เอาอะไรพี่
ไว้
อยากมีหมีดีๆบ้าง
เฮ้ยแม่กูนะคนเนี้ยอย่านะ
คนไหนแม่มึงแบ๊ก
สวัสดี
สวัสดีครับมี
แม่แบ๊กเหรอ
คนไหนรับลูกมั้งครับ
ไอ้แบ็คถ้าแม่มึงไม่ยอมขายหมูให้กูมึงใส่หัวออกแกงไป
มีคนไหนรับลูกมั้งครับมีคนไหนรับลูก
เดี๋ยวดูก่อนนะครับพี่บอสว่าผมจะเติมดีไหม
ขอหมู ขอหมูได้ไหม
พี่บอสก็ต้องดีกับบอสเนี่ย
บอสครับผมขอหมูได้ไหม
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้นายมึงไม่เติมก็เงียบปากดิควายพูดหาพ่อมึงดิ
เติม5,000เติม5,000
เติม5,000เฮียอะไรหลักหมื่นเขาจะคุยกัน
แล้วทำไมสายฟ้าเขาหายไปแล้วเป็นอะไรอ๋อมาแล้ว
ไม่เป็นแฟชั่นเปล่า
ว่าไงครับมีเมื่อกี้ผมคุยกับพี่บ๊อบอยู่ครับมีบอสมีไม่ขายหมูเหรอฮะ
ไม่ขายจัดการหน่อย
ขายเท่าไหร่ไม่ขายเหรอ
ผมขอหมู
ไม่ขายไม่ขาย
เล่นร้าน
บอสแต่ถ้าบอสเติมเพิ่มอีก20,000บอสได้เลย
สายฟ้ามันหายไปไหนวะ
ไม่เห็นเหมือนกันนะ
มันหายไปแล้ว
เออมันหายไปไหนวะ
อุ้ยทั้งหมูทั้งวงแหวนเลยมี
ต้องขายแล้วแหละครับต้องขายแล้ว
ไม่มีต้องถอดวงแหวนออกก่อนเปล่า
เฮ้ยขอ3คนหน่อยร้านดีๆใครได้
ปัก
มีเมื่อวานมีหายไปไหนอ่ะ
ไง
สายฟ้าไม่มีแล้วครับ
บอสครับบอสครับ
ฮัลโหลครับไอ้แก๊งโฮปนี่ได้บ้านยังครับ
ได้แล้วครับ
ที่ไปตีชิงมานะ
ใช่ครับ
โอ้เก่งมากเลยครับเก่งมาก
พี่แบ๊กผมเติม10,000ขอลดยอดได้ไหม
มันไม่ถึงตอนนี้บอส
ผู้ชมหมู ขอเนี่ย ไอ้บ๊อบมึงเอาไอ้นี่ไปดิมงกุฎเนี่ย
มงกุฎคืออะไรครับบอส
เนี่ยที่กูใส่อยู่เนี่ย
มันเอาไว้ทำอะไรครับ
หิวช้าเหมือนกัน
กันร้อนครับ
ใช่หิวช้ามัน
ไม่ใช่ครับบอสผมจะเอาไว้เตรียมอาวุธไงผมยังไม่มีอาวุธ 4.0 เลย สลับกันใส่ได้ไหมล่ะอ่ะเดี๋ยวผมเตรียมอาวุธเสร็จแล้วเดี๋ยว trade กันว่าไง
ก็มัน trade แบบนั้นได้เหรอบอส
มัน trade ได้มัน trade ได้
trade ล้านนึงป่ะ
เอาดิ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 
ได้ไหมบอสอะอย่างนั้นอะว่าไง
เออเอาดิเอาดิ
แต่ค่า trade เท่าไหร่นะ
หมูตัวใหม่5 ล้าน
ยอมจ่ายเพื่อความเฟี้ยวสายฟ้าโอ้โหมันจะเด่นไปว่ากลางวงไฟไอ้เหี้ย
ไอพี่นายเติมไว้นะ5,000พี่เอาอะไรน่ะ
ได้เลย
เอาไงแบ็ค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 
ดาบสองคมบอกว่ามันเด่นไปว่ะ
ปั่นน่าจะได้เซเลบเหมือนพิลานะ
5,000
ว่าไงแบ็คแบ็คแบ็ค
วันนี้สายฟ้ามาแล้วก็เท่อะ
จะตี้กันร้านไอโอมากับนายไปไหนอะพิชามอะ
สายฟ้ามาแล้วคุณดู
ไม่ผมหลัง6 โมงผมก็เข้ามาเลยนะพี่
แกเนี่ยเล่นอยู่
อยู่อะหลัง6 โมง
เฮ้ยไอแบ็คมันอยู่
แม่แบ็คหน้าต่อว่ะไอ้เหี้ยเจอหน่อยวะ
เออว่าไงว่าไง
เดี๋ยวนะครับอะไรนะผมต้องเติมเท่าไหร่นะ
ที่เรามึงอะ
อยากได้หมูใหม่ว่ะไอ้เหี้ย
ผมได้อะไรนะ
มึงเอารถยอดกับเบอร์ไป
ขอหมูใหม่เน่หมูใหม่เน่
ใช่ไม่มีใครเลยใช่ไหมที่หลังรี6 โมงอ่ะ
แล้วหมูให้บอสถูกไหมครับ
ให้บอสกับกูนี่แหละแต่กูใส่ก่อนไง
กูขอแค่หมูอย่างเดียวเลยแค่นั้นแหละ
กันใส่นะอ่าฮะ
พี่เท่าไหร่พี่บ๊อบพี่
แป๊บนึงนะครับ
พี่บ๊อบ
เติม10,000อยากได้รถยอด
มึงได้รถยอดเว้ยแบ็คคุ้มไอ้เหี้ยคุ้ม
มึงบอก6 โมงถึงตี 1ตี 2ไม่เหรอ
ใช่ก็แต่ว่ามัน
โอมา
ไม่มีใครงัดกันเลยอะตอนที่ผมเข้ามานะ
ไอ้เหี้ยแบ็ค
โมงอะมีแค่พี่บุรพา
หมายถึง
มันจะมี ไอ้แบ็คมึงมีมีดใหม่ยังไงไอโอมามีนะมันตี11ชุดเอง
ยุคตี้ไง
ผมตีไป120 ล้านยังไม่ติดเลยครับบอส โอ้ยผมจะขายประมูลตีอาวุธแล้ว
โดนไอ้เหี้ยบอลแกล้งปรับเปอร์เซ็นต์ตัวมึงเปล่า
จริงผมไม่เคยตีเลย
เห็นเติมเยอะอะโดนหน่อย โดน nerf อะโดน nerf
แมวไปยังละ
ฟาร์มอะไรวะกูถามจริงเลยวะโอมา
ไม่มันมีร้านไม่ต้องฟาร์มแบบโอมา ขายแม่แมเอ้ยขาย skin แมวไปยัง
เอเนเจอร์ไปไหนวะ ดูแบบเงินพอกแบบว่าเพิ่มพูนขึ้นทุกวันนะ แต่พีทีอากาย
เฮ้ยเที่ยงคืนแล้วนี่ว่าฝันดีครับคนดูฝันดีครับผมไปละ หมดเลยไม่ต้อง6 นาทีผมหิวข้าวแล้วว่าคนดูฝันดีครับคนดูครับ ขอบคุณทุกคนที่โดเนทนะครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะพี่ไปแล้วนะครับผม
กายไปไหนอ่ะ
แต่ยังไม่นอนไปหาดูคนในแก๊งคนในเมืองด้วยนะครับฝันดีครับคนดูไปแล้ว หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ โอ้ยกล่องรถสามเฮีย กล่องรถสาม what the fuck อันนี้อะไรปืน MK2 ป่ะ5 กล่อง what the fuck what the hell เฮียมาจ้าแจ๊สแก้ ไม่มาจัดเลยว่ะเคยจ่อยน้อง อะไรทองอะไรปืนทองอะไรอะไรโกอะไรโกอะไรโกอะไรทองอะไรทอง สวยไอ้เฮียสปริงหนึ่ง <laughs> Let's go อัดเยอะเยอะ รอบนี้ดวงมาไหวเฮียรอบนี้ดวงมาไหวสัสดิเกย ยาฮูยาฮูยาฮู ยาฮูดวงมาจัดเดี๋ยวว่ะ เดี๋ยวบอกนะว่าอ๋อ ไปโดนกาชารถแท้ ไปเกลือกาชารถเหรอเฮียบักเปล่าวะ บ้าเปล่าวะได้คันเดียวหมดเลยบ้าเปล่าวะเนี่ย แหวก ฮัลโหลกูได้สปริงเก่าแล้วก็สปริงใหม่ ลั่นปะ
ไม่บอส
รถบอสคันนั้นแบบขายได้ไม่ออกบอสได้รถถูกอ่ะ
ขาย10 บาท
ยิงไวป้าได้ยิงไวป้าร
ถตะกี้บักหรือเปล่าครับ
ไม่บอสรถอันนั้นน่ะต้องเอาเข้าแก๊งนะครับบอส
ได้ถ้าไม่มีรถขับก็บอกนะ
หมายถึงสปริงเอาเข้าแก๊งครับ
สเวน
อันนี้กูได้ยิงไกลยิงไกลไหมนะงงยิงอะไรเนี่ย
ไกลครับบอส
ช่วยด้วยบัคเก็ตเม
ยิงไกลเหรอ
พี่ผมดี
ช่วยด้วยบัคเก็ตเมตาย
เก็บก่อนที่จะโดนปล้น เอารถใหม่หน่อยดิ ขายแล้วเท่าไหร่วะแบ็ค2 ล้านออกปะ
2-3 ล้านครับบอส
รถมันดีอยู่นะ
แต่รถมันดี
รถมันดีนะ
ดี
ถ้าบอสเอาไปแต่ง
หมออะไรเบคทางนู้นอ่ะ
แต่ว่ามันน่าจะบาง
เทียร์รถกระชาถือว่าโอเคนะ อุ้ยดีอยู่นะ
ก็ส่งขับเหมือนธรรมดา
มันขับดีเนี่ยไอ้เหี้ยล้าน2 ล้านว่าไม่ใช่แล้วว่ะ
ที่ผมขับอ่ะ
พูดได้หน่อยก็ได้ดี
ปั่นราคาหน่อยเว้ยไม่ใช่หรอกขับดีจริงนะไม่ได้อวยน่ะ ดีกว่าเทสลาไอ้เหี้ยนี่กูลองขับอย่างควายเลยเทสลานั่นน่ะ
เปิดได้เยอะไงบอสมันราคามันก็เลยตกถ้ายิ่งเปิดได้ยิ่งเยอะ
อ๋อ มีไอโง่ตัวไหนไม่มีรถขับไหม แบบชีวิตยังขับแท็กร้านค้าอะไรเงี้ยมีไหม
ครับ
เอาดีๆ ปั่นปะวะ
มันเป็นรถสี่มาบอสอันนั้น
รถสี่ขับดีเลยน่ะ
เป็นรถสี่ออดี้ป่ะ
ใช่เอาดีชุดแต่ง
อันนั้นมัน120 โลมั้ง